แต่งตัวสวยๆบ่ได้ตั้งใจ อวดไผ
เสียงดี
ได้รัก ปวดใจ ปกปิดซ่อนไว้
เปิดเพลงให้
สวยงาม
คุณเบื่อปัญหาปลวกกวนใจไหม บริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดกำจัดปลวกโดยทีมงานมืออาชีพ บัตรเครดิตผ่อนได้ 3-6 เดือน ติดต่อได้ที่ 0925285833 เรามีสาขาทั่วประเทศเพื่อที่จะรองรับปัญหาปลวกกวนใจจะหมดไป ถ้าคุณเลือกใช้บริษัทมิตรภาพ
ครับ สวัสดีครับ
ตกใจ
เป็นจั่งใดครับมื้อนี้
เอาเงินมา
ค่ะ สบายดีจ้า เป็นไงเนาะค่ะ สบายดี สวัสดีปีใหม่ ให้มีความสุขนะคะ
ครับผม
น้องทองดำ
เอาให้พี่โอซื้อข้าวนะครับผม
ซื้อข้าวนะ
ค่ะ
เราซื้อข้าวอยู่ที่
บ่ร้องเพลงให้ฟังบ่มื้อนี้
มื้อนี้ว่าจ้า
ครับผม
ลองลองกัน
เอาจักท่อนจักท่อนหน่อยเด้อ
ฟันพี่โอหลุด
ไม่ได้หลุด
พี่ชาย
ครับผม
มันไม่ฟันพี่โอหลุด
ดูเลย
สวัสดีชาวเพจหลายๆ นะครับ
ฟันพี่โอหลุดเลย
เดี๋ยวร้องเพลงกัน
มาเลยเปิดได้
แค่นี้ก่อน
ครับผม ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับผม นี่เนาะครับ ชาวเพจก็ได้ฟังเนาะครับ ได้ฟังกันเนาะ ขอมานี่เพิ่นก็ร้องให้ฟังแล้วล่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะ ท่อนนี้ล่ะ คันมีดนตรีก็สิได้หลายกว่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม เอาฝากช่องหน่อยเร็ว ฝากช่องไตตัน ฝากช่องไตตันนะครับ
ค่ะ ฝากไตตัน เชิญ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะคนจน ไหมพี่ลมพร เพลงสองอีสาน
เบิ่งสิเนาะ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก คนที่รัก อำลามาหางานทำ อาบเหงื่ออาบน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ทั เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำมาหาได้ ไม่พอ หมด แรง อ่อนล้า นี่แหละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ราแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ แรง อ่อนล้า นี่แหละนะ โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิตยังต้องมี ดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ บินหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ผึ้งพกหิน บินระรอยลิ้วเคว้เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้ง ก็หวัง แฟนผึ้งยังไม่เมินปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน เอา อย่างนี้ ยิ่งอย่างนี้ ไว้ใจ จน ต้อง ต้อง ทน เพื่อที่ตนและคนร่วมเดิน พวกนี้ กินละลอย เพ เอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่เมินปล่อยพึ่งเดินที่สลัว พึ่งได้กิน ใช้กิน เพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน